อะไรอย่าง
จัดที่จัดที่กิน
แม่ แม่ไม่ต้องใส่เนื้อแม่ไม่ต้องเล่นก็ได้ แม่จะเล่นหรือว่าจะไม่เล่นก็ได้นะ แม่จะเล่นหรือว่าไม่เล่นก็ได้
ฝีมือใครทำ
นี่ แม่จะเล่นหรือว่าไม่เล่นก็ได้นะ จ้า
ใครเป็นคนทำเนี่ย จะทำเหรอ
นี่ แม่มาช่วยทำหนูทำไม่ได้ มันไม่เป็นแล้วแม่ก็เลยมาช่วยทำมันก็เลยเป็น
อ๋อ
มันก็เลยเป็นฝีมือแม่
เอาไว้เป็นฝีมือลันตา
อ่ะ จะเล่นจะเล่น
มันยืดมาก
แม่เอามาเอามาเดี๋ยวทำอะไรให้ดูเดี๋ยวทำอะไรให้ดู อันนี้ของแม่นะอันนี้ของหนู โอเคไหม
ขอด้วยขี้ขอด้วยขี้
ค่ะ
อาหารไม่กินมันน้อยจัง ไม่กินไหนไม่กินได้น้อยจัง เอาเยอะสิ เอาเยอะสิ
มันให้บาร์บี้ไงไม่ใช่ให้เบียร์คินไงให้บาร์บี้
แต่พี่จะให้
เบียร์คินให้บาร์บี้ให้บาร์บี้ หนูยื่นให้เบียร์คินไปเอาบาร์ เบียร์คินยื่นเอาให้บาร์บี้ เอาให้บาร์บี้
เยอะยืด
เอาให้บาร์บี้เดี๋ยวหนูไม่ให้เดี๋ยวหนูไม่เอาเยอะๆให้เบียร์คินนะ
นี่ ให้เขียนบ้าง
ฮิฮาคินอย่าเอายืดเหมือนแม่แบบนั้นต้องเอามือรองด้วยนะ ต้องเอามือรองเหมือนแม่ด้วย ไม่เห็นกล้องใช่นะ บาร์บี้หล่นหมดแล้ว บาร์บี้หล่นหมดแล้ว สนุกจังได้สนุกจัง วันนี้ได้เล่นสนุก วันนี้พี่อันตาเลยพามาเล่นกันนะ อย่าบังบาร์บี้ พี่อันตาทำไมสนุก พามากันนี้ด้วย
อันตาก็ไปหาอันตาก็ไปเล่นตรงนู้นสิให้ไม่แทนทำ ตาก็เลยกลับมาบ้านบาร์บี้สิตรงนั้นแหละ
เหลือที่เก็บข้อมูลเต็มแล้ว เดี๋ยวไปลบอันเก่าๆก่อน
ชินเอาผ้าโยนไปเลย
มา เก็บก่อน
ปิดก่อนแล้วมาถ่ายใหม่
ก็ให้ทำไม่ทำ
พอทำก็จะทำ
เนี่ยทำเสร็จแล้วก็มารีวิวว่าเนี่ยเราทำสไลม์ ใครอยากเล่นไหม
แม่ดูบาร์บี้ทำตามได้ด้วย
เรารีวิวเฉยเราไม่ต้องพูดหรอก
แม่ดูบาร์บี้ทำตามได้ด้วยเนี่ยแม่ดูเนี่ย
ตึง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 
แม่ดูแม่ดูบาร์บี้ทำตามได้ด้วย แม่ดูบาร์บี้ทำตามได้ด้วยเนี่ย
อ่ะไปกินข้าวไป
อ่ะเก็บเก็บ
เดี๋ยวมานั่งถ่ายใหม่
เพื่อนฉันหนูได้เล็กขนาดเนี้ย
ครับ
จะมีที่นั่งไหมหนักบอก
มี
กล่องหนูได้เยอะขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยได้เล็กเนี่ย
ไปล้างมือก่อน
บาร์บี้
เดี๋ยวให้มันหล่นลงพื้นเดี๋ยวมันเลอะ
บา
เหมือนหมาฝรั่งเลย อ่า
อย่าไปเลอะกางเกงนะ เอามืออย่างงี้เดี๋ยวมันก็
บาร์บี้เอาไปปิดนมไป บาร์บี้เอาไปปีกนมบาร์บี้เอาไปปีกนมบาร์บี้เอาไปปีก
คล้ายกับกาว กาวแล้วแหละ
คล้ายกับกาวแต่มันไม่ติดมือ
นม บาร์บี้อย่านะ